เขาเก็บไปหมดแล้
Let's go.
ว ดูดิหลังสภาพจากงานช้าง
ยัง
จะเหลืออะไรล่ะพลอยไม่เหลืออะไรเหลือแต่เต็นท์เต็นท์เขาจะเก็บหมดแล้วเนี่ย เขาไล่เก็บเต็นท์หมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ยัง
เออสภาพเอ่อ หลังจากงานช้างเนาะจะเหลืออะไรพลอยดูบ้างอะไม่มีหรอกเหลือหมดแล้ว เหลือแต่เต็นท์น่ะเหรอ ต้นไม้ก็กลับเก็บหมดแล้วเฟอร์นิเจอร์เก็บกลับหมดแล้วเฟอร์นิเจอร์เนี่ยโอ้เฟอร์นิเจอร์ไม้ขายไม่ได้ก็เก็บกลับนะคะ มาจากไหนนี่จากโคราชค่ะรถจากโคราชค่ะ เทพค่ะโอ้ต้นไม้ไปหมดแล้ว
อะไรเนี่ย
เขาเก็บกลับไปหมดแล้ว
อะไรเนี่ย
ฮะ ไม่เหลือแล้วพลอย
อะไรอ่ะ
งานช้างไงที่พลอยอยากมาดูไงเขาเก็บกลับหมดแล้วสไลเดอร์ก็ไม่เหลือแล้ว
อะไรอ่ะ
รอปีหน้าเลยเหรอ
อะไร
เนี่ย
อันนี้คือ
เออจริงไหมไปดูดิมันเหลืออะไรอ่ะป้ายไม่ต่อป้ายเขาเก็บหมดเลยเนี่ย
ปลาเขาเปียก
ป้ายเขาเก็บหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือเลยเนี่ยเก็บไว้ทำปีหน้าแล้ว ไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลยนะพลอยดูดิ
ใช่
ไม่เหลือเลยค่ะ เป็นสนามเลี้ยงวัวเหมือนเดิมแหละพลอย เนี่ย ที่พลอยมาไม่เหลือแล้วนะคะ
อะไรเนี่ย
สภาพหลังจากงานช้างเป็นอย่างนี้ละค่ะเพื่อน
อะไรอ่ะ อะไร
เป็นไงคะเพื่อนๆไม่เห็นแล้วค่ะสนามฟุตบอลไง
เออ
เออสนามนี้ไม่เหลือแล้วค่ะ
สนามบินเนี่ย
สภาพไม่เหลือแล้วค่ะสภาพไม่เหลือแล้วค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> เสร็จงานช้างก็ประมาณนี้ค่ะเก็บกลับหมดแล้วพลอย
ช้างกลับบ้านแล้ว
เออเขาเก็บกลับหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็ไป
อ่าสะอาดสะอ้านแล้วเขาเก็บแล้วเนี่ยสะอาดสะอ้านแล้วกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ
สะอาดเลย
สภาพสนามสนามยิงเป้าของทหารก็เก็บหมดแล้วตรงเนี้ย เขาเก็บลูกปืนลุงได้ไหม ไปดูลุงไหมลุงได้ไหม ไปดูไหม
เป็นไร
ลุงได้ไหม
เป็นไร
ลุงมาเก็บลูกปืนไงลุงมาเดินเก็บลูกปืนนั่นน่ะ
เออ
เนี่ย ลุงมาเก็บของเก่าเนาะเขาจะมาเก็บตรงนี้เป็นสนามเป้าของทหารตรงเนี้ย ลุงได้ไหมเนาะ
ลงได้ไหมเนาะ
เออได้หัวนี่ไหมเนาะเนี่ยสนามเป้าทหารตรงนี้แหละ ที่เขามาเล็งอ่ะ ไม่ได้เนาะพลอยเนาะ คนเก็บขยะเขาก็จะมาเก็บประมาณนี้ครับผม ไปไปแล้วไป ไปนู้นไปนู้นต่อไม่ได้หรอกพลอย <laughs> อยากรู้อยากเห็นเนี่ย <laughs> ลุงไม่ได้แล้ว พี่ทหารเขาเก็บหมดแล้วเนี่ยตรงนี้เต็นท์ทหารตรงนี้ สภาพเริ่มเก็บกลับหมดแล้วจ้ะประมาณนี้ค่ะหลังสภาพนะคะ หลังจากงานช้างก็จะเหลือเนี่ยประมาณนี้ยังเหลือนิดนึงครับผมเก็บให้สะอาดสะอ้านเนาะกลับให้สภาพเดิมค่ะ บรรยากาศหลังจากเอาร้อนพลอยมาพลอยไปดูทางนี้ ทางโน้นไปนั่งโน้นไป ไม่เหลือนะนะคะเก็บหมดแล้วค่ะไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
อันนี้ก็เจ็บด้วย
<laughs> เออเดี๋ยวเก็บเต็นท์เต็นท์เก็บแล้วเนี่ยเก็บเริ่มมาเก็บแล้วเนี่ยพี่เขามาเก็บแล้วเนี่ย
อันนี้
เริ่มมาเก็บกันแล้วค่ะไม่เหลือแล้วสไลด์สไลเดอร์ไปหมดแล้วพลอยไม่เหลือแล้วเนี่ย
ใช่
เขาเก็บหมดแล้วเนี่ย เราไปไม่ได้หรอกเขาจอดกันอยู่เราจอดตรงนี้มะนิดนึง นิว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 
เขาทำอะไรอ่ะ
เก็บของแล้ว
เขาเก็บของ
เออเขาเก็บของเก็บเต็นท์ เก็บเต็นท์กันหมดแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ อันคืออะไรอ่ะ
เขารับมาจัดเต็นท์ไง
โอ้
อาร์มสุรินทร์เขาเจ้าใหญ่เลยแหละเขารับจัด
อะไรอ่ะ
จัดเต็นท์เก็บไปหมดแล้ว
โอ้
ใช่ ไม่เหลือเลยเก็บเต็นท์กันหมดแล้วเนี่ย เริ่มมาทยอยเจ็บปีหน้านั่นแหละเขาก็จะมากางเต็นท์อีก
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
เต็นท์เขาเก็บ เนี่ยเหลือแต่เต็นท์ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตรงนี้ขายไก่หมุนไอ้ลูกคาถาหมุนตรงนี้เป็นสไลเดอร์ของพลอยเก็บหมดแล้วสไลเดอร์พลอย ไม่เหลือแล้ว เห็นไหมไม่เหลือเลยหนุนซ้ายมือตรงเนี้ยสไลเดอร์ตรงเนี้ยซ้ายมือเนี่ย เนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับเพื่อนๆสภาพหลังจากงานช้างก็จะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆเหลือแต่เต็นท์นะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะก็จะเก็บปีหน้าเลยนะคะเนาะ
เหลืออะไรเนี่ย
ไม่เหลือเหลือแต่เต็นท์เนี่ยเราที่เก็บหมดแล้วเนี่ยเต็นท์โอ้ยังเยอะเลยเนี่ยเต็นท์ใหญ่ๆเลยเนี่ย
อะไรเนี่ย
เขาเก็บหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือเลยไม่มีใครขายของเลย
เออ
เออหมดแล้วเนาะ
อะไรเนี่ย
เก็บหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
หืม
อะไรอ่ะ
เต็นท์เหรอ
เออ
ไม่เหลือเลย
อะไรอ่ะ
ไหน
อะไร
เต็นท์อันนี้ถังน้ำนะถังน้ำที่พ่อค้าแม่ค้าเขาใช้ไงถังนี้ถังแท้ง เขาจะเอาเต็นท์น้ำมาเติมให้แต่แต่เช้ามืดประมาณนั้นบรรยากาศนะคะไม่เหลือแล้วนะคะเพื่อนๆงานช้าง หลังจากงานช้างสภาพก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเริ่มเก็บเต็นท์กันแล้วค่ะ บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายกดไลค์แชร์ด้วยพลอยด้วย กดไลค์กดแชร์ปิดรายการก่อน กดไลค์ กดไลค์ไหมกดแชร์ไหมโอ้ย โอ้ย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 โอเคบ๊ายบาย